สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Love Novel Channel by Nuch พร้อมที่จะสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับนิยายรัก romatinc-romance เรื่อง หัวใจต้องมนตรา ep สอง กันแล้วใช่ไหมคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ตามไปฟังตามไปฟิน และพบกับความสนุกของนิยายเรื่องนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ คุณวิชยามาขอพบค่ะ เลขาส่วนตัวอายุประมาณเกือบสี่สิบที่เก่งและคล่องแคล่วว่องไวเกี่ยวกับเรื่องงาน รวมไปถึงการกวาดต้อนสาวๆที่เขาไม่พึงประสงค์ เลขาคนนี้ก็จะมีวิธีจัดการไม่ให้พวกหล่อนเหล่านั้น เข้ามาวุ่นวายกับเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพได้เดินเข้ามารายงาน เชิญเข้ามาได้เลย และผมขอสัญญาที่เตรียมไว้ด้วยนะ ขอกาแฟสองที่ด้วยครับ ได้ค่ะบอส จากนั้นก็เดินออกจากห้องทำงานไป เพื่อเรียนเชิญแขกคนสำคัญของบอส เชิญค่ะคุณวิชยะ บอสกำลังรอคุณอยู่ วิชยะเดินเข้าไปในห้องทำงานของชายหนุ่มรุ่นลูก สวัสดีครับคุณปิยพัฒน์ ขอโทษที่มารบกวนเวลางานของคุณ ไม่เป็นไรครับ เชิญนั่งก่อนครับ แต่ก่อนที่ใครจะพูดอะไร วิรยาเลขาส่วนตัวของปิยพัฒน์ก็เอากาแฟเข้ามาเสิร์ฟ พร้อมกับเอกสารที่เขาต้องการ กาแฟและเอกสารที่เจ้านายต้องการค่ะ ขอบคุณครับคุณวี ผมไม่ต้องการให้ใครเข้ามารบกวนในขณะที่ผมกำลังคุยอยู่กับคุณวิชยายกเว้นกวิน วิรยารับคำก่อนที่จะเดินออกไปจากห้อง ปิยพัฒน์เริ่มเปิดการสนทนาทันที ชายหนุ่มถามแบบตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมให้เสียเวลา ไม่ทราบว่าคุณวิชยะมีธุระอะไรกับผมเหรอครับ ผมจะไม่อ้อมค้อมนะครับ คุณคงจะทราบมาบ้างแล้วถึงภาวะปัญหาการขาดเงินทุนหมุนเวียนในธุรกิจของผม ผมจึงอยากที่จะมาขอความช่วยเหลือทางด้านการเงินจากคุณ ไม่ทราบว่าคุณพอที่จะช่วยผมได้หรือเปล่าครับ เกี่ยวกับปัญหาธุรกิจของคุณ ผมก็พอจะทราบมาบ้างเหมือนกัน ถ้าภายในเดือนหน้าคุณยังหาเงินมา support ในธุรกิจของคุณไม่ทัน คุณก็อาจจะถูกฟ้องล้มละลาย ปิยพัฒน์พูดกับชายหนุ่มรุ่นพ่อที่นั่งอยู่ตรงหน้าด้วยสีหน้าเรียบเฉย เหมือนกับเวลาที่เขาจะต้องเจรจาเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจ สีหน้านิ่งเฉยแบบนี้ไม่มีใครรู้และอ่านออกว่าเขากำลังคิดอะไร ซึ่งจะผิดกับเวลาที่เขาอยู่กับสาวๆราวกับเป็นคนละคน ใช่ครับ มันสำคัญสำหรับผมมาก และผมไม่มีทางเลือกอื่น เลยต้องแบกหน้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณ แต่ธุรกิจก็คือธุรกิจ ไม่มีอะไรที่จะได้มาง่ายๆ และไม่มีคนเสียสติที่ไหนจะยอมจ่ายเงินจำนวนเกือบพันล้าน โดยที่ไม่ได้รับสิ่งตอบแทน ถ้าคุณจะให้ผมช่วยคุณ ผมจะได้อะไรในการตอบแทน ผมจะให้คุณเข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นในธุรกิจของผม ผมจะเอาธุรกิจของคุณไปทำอะไร ในเมื่อธุรกิจของผมเองก็มีเยอะแยะ แค่ที่มีอยู่ผมก็ดูแลแทบจะไม่ทั่วถึงอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณต้องการที่จะให้ผมช่วยคุณ คุณต้องยอมรับเงื่อนไขทั้งหมดของผม เงื่อนไข เงื่อนไขที่ว่าคืออะไรครับ ผมต้องได้หุ้นในธุรกิจของคุณจำนวนครึ่งหนึ่ง รวมไปถึงตัวลูกสาวของคุณด้วย คุณหมายถึงตะวันเหรอครับ ใช่ครับ ผมหมายถึงคุณเมธาวีลูกสาวเพียงคนเดียวของคุณ ผมต้องการให้เธอมาเป็นเลขาส่วนตัวของผม และมีหน้าที่คอยดูแลผม ที่สำคัญ เธอจะต้องย้ายเข้าไปอยู่ที่บ้านของผมด้วย แต่คุณก็มีเลขาที่ชำนาญงานอย่างคุณวิรยาอยู่แล้วนี่ครับ แล้วจะเอาตะวันมาเป็นภาระทำไมกัน ผมบอกถึงความต้องการของผมไปแล้ว และไม่อยากที่จะเสียเวลาพูดมากอีก ถ้าคุณตกลงก็เซ็นสัญญาฉบับนี้ซะ แต่ถ้าไม่ตกลงก็ถือซะว่าเรื่องนี้ game over เขาพูดพร้อมกับยื่นเอกสารและปากการาคาแพงไปตรงหน้าวิชยะ ถ้าผมยอมเซ็นเอกสารฉบับนี้ คุณจะยอมช่วยเหลือธุรกิจของผมใช่ไหม ถูกต้อง ผมจะจ่ายเงินก้อนแรกให้คุณเป็นจำนวนเงินเจ็ดร้อยล้านอย่างที่คุณต้องการ และอาจจะมีก้อนอื่นตามมาอีก ในกรณีที่คุณต้องการเพิ่มเติม แต่นั่นจะต้องหลังจากที่คุณจัดการโอนหุ้นครึ่งหนึ่งของบริษัทมาเป็นกรรมสิทธิ์ของผม และตะวันก็จะต้องมาเป็นเลขาส่วนตัวของผม คุณไม่ต้องห่วงเรื่องการบริหารงานในบริษัท ผมให้สิทธิ์ขาดคุณในการบริหาร และจะไม่เข้าไปยุ่งตรงนั้น คุณเคยทำอย่างไรก็ทำกันไปละกัน แต่คุณเองก็ต้องตกลงทำตามเงื่อนไขในสัญญา ว่าคุณจะไม่เข้ามาก้าวก่าย หรือยุ่งเกี่ยวเรื่องของผมกับลูกสาวของคุณอีก ตลอดระยะเวลาที่เธออยู่กับผม ระยะเวลานั่นยาวนานแค่ไหน ผมก็ยังกำหนดไม่ได้ มันขึ้นอยู่กับความพอใจ แต่ว่าผมรับรองได้อย่างหนึ่งว่ามันมีระยะเวลาสิ้นสุดแน่นอน และคุณก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความสะดวกสบาย ผมรับรองว่าเธอจะได้รับมันเช่นเดียวกับตอนที่อยู่ที่บ้านของคุณ เพราะผมจะให้ตะวันเข้าไปอยู่ในบ้านของผมในฐานะเจ้านายคนหนึ่ง มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่จะทำตามเงื่อนไขในสัญญาฉบับนั้น ไม่ใช่เพราะเรื่องที่ชายหนุ่มจะเข้ามาเป็นหุ้นส่วนของบริษัท แต่เป็นเงื่อนไขเกี่ยวกับเรื่องของตะวันลูกสาวที่เขารักมากนั่นเอง ถึงผมจะยอมทำตามเงื่อนไข แต่ตะวันคงไม่ยอม นั่นมันเป็นเรื่องของคุณสองคนพ่อลูก ที่จะต้องไปตกลงกันเอง มันไม่ใช่หน้าที่ของผม หลังจากวิชยะอ่านสัญญาฉบับนั้นอย่างละเอียด สัญญาระบุไว้ชัดเจนและรัดกุมมาก สมกับที่ชายหนุ่มเป็นนักธุรกิจที่มีฝีมือในการบริหารงาน ถึงแม้ว่าจะอายุยังน้อยก็ตาม และเขาก็คงจะต้องยอมรับเงื่อนไขนั้น แม้ว่าเขาจะเจ็บปวดที่จะต้องสูญเสียลูกสาวที่เป็นดั่งแก้วตาดวงใจไป แต่คงจะดีกว่าที่จะโดนฟ้องล้มละลาย สำหรับตัวเขาไม่เท่าไหร่หรอก เพราะว่าเขาเคยลำบากมาก่อน แต่ที่ทำให้เขาทนไม่ได้ ก็เพราะว่ามันจะกระทบกระเทือนไปถึงความเป็นอยู่ของคนอีกเกือบพันชีวิต ที่เคยทำงานอยู่ร่วมกับเขามานานปี รวมไปถึงมินตาและเมธาวี ลูกสาวทั้งสองคนของเขาอีกด้วย ซึ่งเขายอมให้มันเป็นแบบนั้นไม่ได้เด็ดขาด และจากระยะเวลาที่เคยรู้จักและพบปะพูดคุยกับชายหนุ่มรุ่นลูกคนนี้ เขาคิดว่าผู้ชายคนนี้ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากนะ ถ้าให้ลูกสาวของเขามาทำงานกับปิยภัทร ชายหนุ่มก็คงจะดูแลและสอนงานเธอได้ เมื่อไต่ตองอย่างดีแล้ว จึงหยิบปากกาขึ้นมาเซ็นชื่อยอมรับเงื่อนไขฉบับนั้นด้วยความปวดใจ ดวงตาของเขาบ่งบอกความรู้สึกของเขาในตอนนี้ได้เป็นอย่างดีว่าเขารู้สึกเสียใจมากแค่ไหน ที่ต้องยอมเซ็นรับเงื่อนไขในเอกสารฉบับนั้น ถึงแม้ปิยภัทรจะค่อนข้างมั่นใจว่าอีกฝ่ายจะต้องยอมเซ็นสัญญาฉบับนั้นอย่างไม่มีทางเลือก แต่ก็อดที่จะกลัวไม่ได้ เพราะว่าถ้าเขาไม่ยอมเซ็นรับเงื่อนไขที่เสนอไป ปิยภัทรเองก็จะต้องเสียเวลาในการคิดแผน หรือหาวิธี ที่จะทำให้ได้ตัวเมธาวีมาเป็นของเขา และยิ่งฤทธิ์มากขนาดนั้น มันคงต้องเสียเวลาอีกนานเป็นแน่ เป็นแบบนี้ก็ดี จะได้ไม่ต้องเสียเวลาอะไรมากมาย ก็ได้ตัวเธอมาครอบครอง ผมจะให้คู่สัญญากับคุณไว้ฉบับหนึ่งนะครับ ส่วนเงินจำนวนเจ็ดร้อยล้านบาทที่คุณต้องการนั้น ผมจะสั่งให้ฝ่ายการเงินจัดการโอนให้คุณทันทีที่ทางคุณจัดการเรื่องของตะวัน และการโอนหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาให้ผมตามที่เราตกลงกันไว้ และถ้าคุณวิชยาต้องการอะไรเพิ่มเติมก็ติดต่อกับเลขาของผมได้ทุกเวลา วิรยารู้ดีว่าจะตามตัวผมได้ที่ไหน ขอบคุณครับ วิชยารับสัญญาฉบับนั้นมาด้วยความเจ็บปวด เพราะเงินก้อนนี้ทำให้เขาต้องแลกมันมาด้วยอิสรภาพของลูกสาวที่ตัวเองรัก มันไม่ต่างอะไรกับการเอาตะวันมาขัดดอก ผมอยากทราบว่าคุณจะให้ตะวันมาเริ่มงานกับผมได้เมื่อไหร่ จิตใจของปิยภัทรจดจ่ออยู่ที่ตะวันมากกว่าเรื่องหุ้นที่เขาจะได้รับ เรื่องของตะวัน ผมขอเวลาสองสามวันเพื่อเจรจากับลูก สำหรับเรื่องหุ้น ผมจะรีบจัดการโอนกรรมสิทธิ์หุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้คุณทันที เรื่องหุ้นผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ ผมสนใจแต่ตัวลูกสาวของคุณ หวังว่าคุณคงไม่เล่นตุกติกหรอกนะ อย่าแม้แต่จะคิด เพราะคนอย่างผมทำได้ทุกอย่าง แต่ผมเชื่อในเกียรติของคุณ ผมขอตัวก่อนนะครับ เมื่อวิชยะออกจากห้องทำงานของปิยภัทรไปสักพัก กวินก็เปิดประตูเข้ามา นายมาตั้งแต่เมื่อไหร่วิน นั่งก่อนสิ จะดื่มอะไรไหม ฉันมาสักพักแล้ว แต่เลขาของนายบอกว่านายกำลังคุยธุระอยู่กับคุณวิชยะ ฉันก็เลยไม่เข้ามาขัดจังหวะ เอาเบียร์ไหม ฉันเพิ่งจะรู้ว่าบริษัทของนายรับรองแขกด้วยเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์แบบนี้ด้วย แต่ก็ดีเหมือนกัน ถ้าจะได้เบียร์เย็นๆมาดื่ม ปิยภัทรกดโทรศัพท์เพื่อสั่งเลขาของเขา คุณวี ผมขอเบียร์เย็นๆสักสามสี่กระป๋อง ได้ค่ะบอส รอสักครู่นะคะ คุณวิชยะมาคุยกับนายเรื่องนั้นใช่ไหม แล้วผลเป็นไงบ้าง เป็นไปตามแผนไหม แน่นอนอยู่แล้ว มือชั้นนี้แล้วมีพลาดด้วยเหรอ อีกไม่นาน ตะวันก็จะตกเป็นของฉัน ฉันแทบไม่อยากที่จะรอเวลานั้นเลยนะ ปิยพัฒน์พูดออกไปด้วยสีหน้าและแววตาบ่งบอกถึงอารมณ์ปรารถนาที่เขามีต่อตัวหญิงสาว ใจเย็นเพื่อนรัก ฉันชักจะเป็นห่วงคุณตะวันซะแล้วสิ เธอจะรู้หรือเปล่าว่ากำลังจะตกอยู่ในอุ้งมือมารอย่างนาย นายก็พูดเกินไป วิริยาเคาะประตูห้องก่อนจะเดินเอาเครื่องดื่มที่เขาต้องการเข้ามาให้ เบียร์ได้แล้วค่ะบอส สองหนุ่มรับกระป๋องเบียร์มาเปิดดื่ม และกวินก็พูดหยอกวิริยาอย่างที่เคยล้อเล่นกันมาก่อน คุณรู้ตัวหรือเปล่าคุณวี ว่าเก้าอี้ตำแหน่งเลขาผู้บริหารของคุณกำลังสั่นสะเทือนนะ เพราะอีกไม่นาน เจ้านายของคุณเขาจะหาเลขาคนใหม่มาทำหน้าที่นี้แทน ก็ดีค่ะ ฉันจะได้พักผ่อนอย่างสบายสักที หลังจากที่ทำงานรับใช้เจ้านายที่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง ไม่อยู่กับร่องกับรอยมานาน แถมยังต้องคอยจัดการเก็บกวาดเหล่าบรรดาสาวๆที่เจ้านายเบื่อ และต้องการที่จะเขี่ยทิ้ง มันเป็นงานหนักมากเลยนะคะนั่นน่ะ สงสารก็แต่คนที่จะมาทำหน้าที่ตรงนี้แทนดิฉันนี่แหละค่ะ คงจะต้องปวดหัวไปอีกนานทีเดียว ไม่มีใครที่จะมาทำหน้าที่นี้ได้ดีไปกว่าคุณ อย่าเพิ่งฝันว่าผมจะยอมปลดคุณออกจากตำแหน่งเลยคุณวี เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว แต่ผมจะหาผู้ช่วยมือหนึ่งมาช่วยงานคุณอีกแรงต่างหาก ขอบคุณมากค่ะ ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ นายมาหาฉันที่นี่วันนี้มีธุระอะไรหรือเปล่าวิน ฉันแค่จะมาชวนนายไปงานเดินแฟชั่นโชว์เพชรคืนนี้ด้วยกัน แฟชั่นโชว์เพชร นายจะไปทำไม ถ้าอยากได้เพชรให้ผู้หญิงของนายแล้วก็ แค่ยกโทรศัพท์แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว ฉันไม่ได้จะชวนนายไปดูเพชร แต่จะชวนไปดูนางแบบต่างหาก แบบนี้ค่อยน่าสนหน่อย แต่งานนี้มีอะไรพิเศษเหรอ นายถึงได้ดูกระตือรือร้นอยากที่จะไป ความพิเศษของงานนี้อยู่ที่นางแบบกิตติมศักดิ์ที่จะสวมใส่เครื่องเพชรที่มีราคาแพงที่สุดของงาน ใครกันที่เป็นนางแบบกิตติมศักดิ์คนนั้น ก็คุณหนูเมธาวีที่นายอยากได้นักยังไงล่ะ เมื่อปิยพัฒน์รู้จากปากของเพื่อนรัก ว่าใครคือนางแบบกิตติมศักดิ์ในค่ำคืนนี้ ก็ทำให้เขาหูตาแพรวพราวขึ้นมาทันที ตะวันงั้นเหรอ ตกลง ฉันไปแน่ ว่าแต่ต่างคนต่างขับรถไปก็แล้วกัน เผื่อว่างานนี้คุณกวินจะไปหิ้วนางแบบมาอยู่เป็นเพื่อนแก้เหงาในยามค่ำคืน นายไม่ต้องมายุ่งเรื่องของฉันหรอก ยุ่งแต่เรื่องของตัวเองเถอะ ระวังรถไฟจะชนกัน เห็นเมื่อสองสามวันก่อนควงซินดี้ นางแบบสาวชื่อดังอยู่ไม่ใช่เหรอ คืนนี้เธอก็เป็นนางแบบที่จะต้องเดินบนเวทีนี้ด้วยนะ นายสับรางให้ดีล่ะ อย่าให้เสียชื่อคาสโนวาหนุ่ม ฝีมือระดับนี้ไม่มีพลาดอยู่แล้ว งานเริ่มกี่โมง หนึ่งทุ่ม เป็นงานการกุศล หาเงินช่วยเหลือเด็กที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี เพื่อนายอาจจะอยากทำบุญกับเขาบ้าง โดยการประมูลเครื่องเพชรที่นางแบบกิติมศักดิ์ใส่โชว์ในงาน ฉันมาบอกนายแค่นี้แหละ เจอกันเย็นนี้ ในเวลาเดียวกันนั่นเองภายในบ้านหลังใหญ่โตโอ่อ่าของตระกูลจิรการกุล หญิงสาวผมยาวเกือบถึงกลางหลังเจ้าของใบหน้าเนียนใสและดวงตากลมโต เธอสวมเสื้อยืดพอดีตัวกับกางเกงยีนคู่ใจยี่ห้อดัง ถึงแม้จะเป็นเสื้อผ้าแบบเรียบง่ายธรรมดาแต่สามารถบ่งบอกรสนิยมของผู้สวมใส่ได้เป็นอย่างดี เมธาวีเดินลงมาข้างล่างเพื่อที่จะไปร่วมงานเดินแบบแฟชั่นโชว์เครื่องเพชรซึ่งเธอเป็นหนึ่งในกลุ่มนางแบบที่จะต้องใส่เครื่องเพชรเดินแบบในงานนี้ด้วย แต่เมื่อตะวันพบบิดานั่งเหม่อลอยอยู่ในห้องรับแขกสุดหรู จึงเดินเข้าไปนั่งข้างตัวท่าน แต่บิดากลับไม่รับรู้ถึงการมาของเธอ พ่อคะเป็นอะไรไปคะ ไม่สบายใจอะไรหรือเปล่าคะ เสียงที่แสดงถึงความห่วงใยของลูกสาวทำให้วิชยะหลุดจากภวังค์ ตะวันกำลังจะไปไหนเหรอลูกพ่อมีเรื่องอยากจะพูดกับลูกอยู่พอดี ตะวันกำลังจะไปเดินแบบงานแฟชั่นโชว์เครื่องเพชรที่บอกพ่อไว้เมื่อเช้านี้ไงคะ แต่ยังพอมีเวลาค่ะ พ่อมีอะไรจะพูดกับตะวันเหรอคะ ลูกไปงานแฟชั่นโชว์ให้เสร็จก่อนก็ได้แล้วคืนนี้เราค่อยกลับมาคุยกันเอาแบบนั้นเหรอคะ งั้นตะวันไปก่อนนะคะ หญิงสาวจูบแก้มบิดาก่อนที่จะเดินออกไป โดยที่ไม่มีโอกาสรู้เลยว่าพ่อของเธอลำบากใจมากแค่ไหนที่จะต้องอธิบายถึงความจำเป็นที่เธอจะต้องไปทำงานและพำนักอยู่ที่บ้านของปิยพัฒน์และชตะสุภาค วันนี้หญิงสาวต้องขับรถเองเพราะคนขับรถขอลากลับบ้านทำให้เธอไม่มีทางเลือกและไม่บ่อยครั้งนักที่เธอจะขับรถเองเช่นนี้ณงานแสดงแฟชั่นโชว์เครื่องเพชรที่โรงแรมดังย่านสุขุมวิท เหล่าบรรดานางแบบชั้นแนวหน้าของเมืองไทยต่างก็มารวมตัวกันที่นี่และกำลังวุ่นวายอยู่กับการแต่งหน้าแต่งตัว แต่เมธาวีแต่งหน้าทำผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เธอเลือกที่จะนั่งพักอยู่ในมุมหนึ่งของห้องแต่งตัว เพื่อรอเวลาเปลี่ยนเสื้อผ้า ทันใดนั้นเธอก็ได้ยินสองนางแบบของงานในคืนนี้พูดคุยกัน คุณปิยพัฒน์ของเธอมาถึงแล้วนะซินดี้มาพร้อมกับคุณกวิน ขอบใจมากนะจินนี่งั้นเดี๋ยวฉันไปหาเขาก่อน ซินดี้เดินตามหาชายหนุ่มจนพบว่าเขายืนคุยอยู่กับกวินเพื่อนรักของเขาอยู่ที่ข้างเวทีเธอจึงวิ่งเข้าไปหาเขาและกอดแขนเขาเอาไว้พร้อมกับจูบแก้มเขาอีกทั้งยังพูดตัดพ้อต่อว่าที่เขาไม่ยอมรับโทรศัพท์ของเธอ ปิยพัฒน์แก้ตัวไปว่าเป็นเพราะเขางานยุ่งมาก และเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะละเลยเธอแม้แต่น้อย เขากอดสาวซินดี้โดยไม่เกรงสายตาใคร กวินมองการกระทำของอีกฝ่ายพร้อมกับส่ายหัวจนสายตาหันไปเจอกับหญิงสาวคนหนึ่งเข้าเขาจึงเดินเข้าไปทักทายเธอพร้อมรอยยิ้ม สวัสดีครับคุณตะวัน มานานแล้วเหรอครับ สวัสดีครับคุณวิน ก็มาสักพักแล้วค่ะ ไม่ทราบมาก่อนเลยว่าคุณก็ชอบมางานแบบนี้ด้วย พวกผมมาเพราะคุณเป็นนางแบบกิตติมศักดิ์ของงานนี้นะครับ ปกติแล้วงานแบบนี้พวกผมไม่มากันหรอกครับ เรื่องเพชรต้องเหมาะกับผู้หญิง ขอบคุณนะคะที่แวะมา แต่อย่าลืมซื้อเครื่องเพชรติดไม้ติดมือกลับไปฝากแฟนบ้างสักชุดสองชุดนะคะ ถือว่าทำกุศลร่วมกัน เพราะรายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายของงานนี้ เขาจะนำไปบริจาคเพื่อช่วยเหลือเด็กที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ค่ะ แล้วสายตาของเมธาวีก็หันไปพบเข้ากับภาพที่ไม่ค่อยโสภาสักเท่าไหร่ เพราะเป็นภาพของผู้ชายชีกอคนนั้นกำลังกอดรัดฟัดเหวี่ยงและจูบนัวเนียอยู่กับแม่ซินดี้นางแบบสาวคนหนึ่งของงาน ฉันขอตัวก่อนนะคะ จะต้องไปเตรียมเปลี่ยนเครื่องแต่งตัว เพราะว่าเดี๋ยวการแสดงก็จะเริ่มต้นขึ้นแล้ว ตามสบายครับ คุณเดินชุดสุดท้ายเลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ เมื่อเธอเดินผ่านปิยพัฒน์ซึ่งกำลังจูบปากดูดดื่มอยู่กับซินดี้ สายตาของคนทั้งคู่ก็สบกันพอดี และเขาก็ได้ยินเสียงเธอพูดเหน็บแนมเขาพร้อมกับยิ้มเยาะ พวกหื่นกาม โรงแรมมีเยอะแยะก็ไม่ไป ชอบมาทำอะไรประเจิดประเจ้อแถวนี้ นี่เองเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาหงุดหงิดเป็นอย่างมาก และเป็นช่วงจังหวะเดียวกันกับที่ซินดี้ขอเข้าไปเตรียมตัว เพราะว่างานแฟชั่นโชว์กำลังจะเริ่มต้นขึ้น พร้อมกับบอกเขาว่าจะไปหาที่โต๊ะหลังเลิกงาน เธอจูบปลายคางของเขาก่อนที่จะผละจากไป จากนั้นปิยพัฒน์ก็เดินมาที่โต๊ะ วี ไอ พี ที่กวินนั่งอยู่ เขานั่งลงอย่างกระแทกกระทั้นเหมือนไม่พอใจอะไรมาสักอย่าง เป็นอะไรไป นายอารมณ์เสียมาจากไหน ปกติเวลานายเจอกับพวกสาวๆ จะอารมณ์ดีเป็นพิเศษไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมวันนี้ถึงได้อารมณ์เสีย หรือว่าซินดี้ทำอะไรให้ไม่พอใจ อย่างซินดี้น่ะเหรอจะทำให้ฉันหงุดหงิดได้ ไม่มีความสำคัญถึงเพียงนั้นหรอก แล้วถ้างั้นใครกันที่ทำให้คุณปิยพัฒน์หงุดหงิดได้ถึงเพียงนี้ จะมีใครได้นอกจากคุณหนูเมธาวี ทำไม เธอไปทำอะไรให้นายโกรธ จากนั้นปิยพัฒน์ก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้กวินฟัง พอฟังจบ กวินก็หัวเราะเสียงดัง มันก็จริงอย่างที่เธอพูด นายชอบทำอะไรประเจิดประเจ้อ เธอก็พูดของเธอถูก ไม่เห็นจะต้องโกรธ หรือที่โกรธ เป็นเพราะเธอไม่ได้สนใจในตัวนายเหมือนผู้หญิงอื่น นายเงียบไปเลยวิน ฝากไว้ก่อนเถอะตะวัน แล้วเราจะได้เห็นดีกัน ถึงตอนนั้นฉันจะทำให้เธอร้องไม่ออกเลยทีเดียว ชายหนุ่มสั่งให้เพื่อนรักหุบปาก และพูดอย่างอาฆาตแค้นหญิงสาว ที่เพิ่งจะฝากคำพูดเจ็บๆคันๆทิ้งไว้ให้เขาก่อนหน้านี้ ยังหงุดหงิดไปเลย มาดูแฟชั่นโชว์กันดีกว่า สองหนุ่มยุติการสนทนาและหันไปให้ความสนใจบนเวที แฟชั่นโชว์ดำเนินไปจนกระทั่งถึงไฮไลท์ของงานในค่ำคืนนี้ พิธีกรบนเวทีกล่าวแนะนำนางแบบกิตติมศักดิ์คนสำคัญ ที่ให้เกียรติมาร่วมเดินแบบในครั้งนี้ด้วย ขอแนะนำนางแบบกิตติมศักดิ์คนสำคัญในค่ำคืนนี้ คุณเมธาวีจิรการกุล เธอเพิ่งจบปริญญาโทมาจากประเทศสหรัฐอเมริกา และได้ให้เกียรติมาเดินแบบเครื่องเพชรชุดสำคัญที่มีราคาแพงที่สุดในค่ำคืนนี้ด้วยครับ พอจบคำแนะนำของพิธีกร หญิงสาวก็ปรากฏตัว และเดินบนแคทวอล์กอย่างมั่นใจ ในชุดราตรียาวเกาะอกสีดำ ตัดกับสีผิวขาวนวล แสงแฟลชวูบวาบมากพอๆกับแสงแวววาวจากเพชรที่เธอสวมใส่ กวินหันไปกระซิบปิยพัฒน์ เธอดูสวยและเซ็กซี่ เหมาะกับเครื่องเพชรที่สวมใส่มากเลยนะนายว่าไหม ปิยพัฒน์ไม่ได้พูดอะไร ได้แต่พยักหน้าให้กับกวิน พร้อมกับหันไปให้ความสนใจหญิงสาวที่ทำให้เขาหงุดหงิดอารมณ์เสียในค่ำคืนนี้ งานทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดี ปิยพัฒน์เป็นคนประมูลเครื่องเพชรชุดที่เมธาวีสวมใส่ ด้วยราคาสูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาท เนื่องจากเพชรแต่ละเม็ดได้ถูกคัดสรรและผ่านการเจียระไนมาอย่างดี ที่สำคัญเป็นเพชรน้ำหนึ่งที่เจ้าภาพของงานตั้งใจจัดมาแสดงและประมูล เพื่อหารายได้ไปบริจาคให้เด็กที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี จากแม่สู่ลูก ปิยพัฒน์เองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะเอาเครื่องเพชรชุดนี้ไปทำอะไร รู้แต่เพียงว่าเขาไม่อยากให้เครื่องเพชรหรือข้าวของที่เธอสวมใส่ตกไปอยู่ในมือของคนอื่น บางทีเขาอาจจะเอาเครื่องเพชรชุดนี้กำนัลให้กับเธอ ถ้าเธอปฏิบัติได้ถูกใจเขา กวินเองก็ร่วมประมูลเครื่องเพชรจากงานนี้ไปสองชุดเช่นกัน รวมมูลค่ากว่าร้อยล้านบาท ในระหว่างที่ชายหนุ่มรอซินดี้คู่ขาเก่าอยู่นั้น กวินก็เดินโอบหญิงสาวที่ปิยพัฒน์จำได้ว่าเธอเป็นนางแบบคนหนึ่งที่ร่วมเดินแบบในค่ำคืนนี้ด้วยเช่นกัน เขาเอ่ยปากขอตัวกลับก่อน ปิยพัฒน์พยักหน้ารับรู้ และยืนรออยู่สักพักซินดี้ก็เดินเข้ามากอดแขนเขาเอาไว้ จากนั้นทั้งคู่ก็เดินไปที่รถ เมื่อทั้งสองคนเดินมานั่งในรถ ซินดี้ก็กอดก่ายชายหนุ่มเป็นพลวัน พร้อมกับการจูบที่เร่าร้อน ชายหนุ่มก็ปล่อยให้เธอทำเช่นนั้น แถมยังตอบสนองหญิงสาวกลับไปด้วยจูบที่ดุดัน มือของเขาลูบไล้ผ่านเสื้อคอกว้างกำมะหยี่สีดำของเธอ ซึ่งซินดี้เองก็ไม่ได้สวมใส่ชุดชั้นใน เธอส่งเสียงออกมาด้วยความพึงพอใจกับสัมผัสที่ชายหนุ่มมอบให้ ในขณะเดียวกันนั่นเอง ตะวันที่เปลี่ยนเครื่องแต่งตัวเสร็จก็เดินมาที่รถ แต่ว่าเธอดันทำกุญแจรถตกจึงก้มลงเก็บ ฉับพลัน สายตาก็มองเข้าไปเห็นบทรักร้อนแรงในรถของชายหนุ่ม ซึ่งจำได้ทันทีว่าผู้ชายคนนั้นคือใคร เมธาวีถึงกับตกใจแล้วก็รีบเดินกลับไปที่รถของตัวเอง เพื่อที่จะขับออกไปด้วยความรวดเร็ว แต่ปิยพัฒน์ก็ยังทันเห็นปฏิกิริยาของเธออยู่ดี ที่เห็นเขากับซินดี้กอดจูบกันภายในรถ เขาเปลี่ยนแผนทันทีโดยบอกกับซินดี้ว่าให้เธอกลับบ้านไปก่อน แล้วเขาจะติดต่อเธอกลับไป ตอนแรกซินดี้ทำท่าจะปฏิเสธ แต่พอเห็นสายตาดุดันของเขาที่มองมาที่เธอ ทำให้หญิงสาวต้องยอมทำในสิ่งที่เขาต้องการ เมื่อซินดี้ลงจากรถยังไม่ทันที่จะปิดประตูให้ดี เขาก็ออกรถไปด้วยความเร็วสูงอย่างรีบร้อน ปิยพัฒน์ขับรถตามหญิงสาวจนทัน และขับตามเธอไปห่างๆ เพื่อไม่ให้หญิงสาวรู้ตัวว่ากำลังถูกสะกดรอยตาม จนเมื่อเธอเลี้ยวรถเข้าบ้านเรียบร้อยแล้วเขาจึงขับรถกลับบ้านของตัวเอง ทำไมถึงต้องทำแบบนี้เขาเองก็ไม่เข้าใจการกระทำแปลกๆของตัวเองเหมือนกัน กวินขับรถพาหญิงสาวที่เขาควงมาด้วยซึ่งเขาจำไม่ได้แม้กระทั่งชื่อของเธอและไม่คิดว่าจะต้องจดจำเพราะเขาเอาเธอมาเพื่อปลดเปลื้องอารมณ์ของเขาในค่ำคืนนี้เท่านั้นเอง เขาใช้ชีวิตกับผู้หญิงไม่ซ้ำหน้าผ่านมาก็ผ่านไปไม่มีการผูกมัดถูกใจก็คบต่อแต่ถ้าไม่ก็เลิกลากันไปโดยเขาให้เงินพวกเธอเป็นค่าตอบแทนครั้งนี้ก็เช่นกันไม่มีอะไรแตกต่างเขาพาเธอขึ้นไปบนคอนโดหรูของเขาแทนที่จะพาไปที่บ้าน เมื่อพาเธอเข้าไปในห้องกวินก็กระชากร่างของเธอเข้ามาในอ้อมกอดอย่างแนบชิด ก่อนจะก้มลงแนบริมฝีปากลงบนริมฝีปากบางอย่างหนักหน่วงรุนแรง มือของเขาเริ่มซุกซนลูบไล้ไปยังแผ่นหลังนวลเนียนผ่านเสื้อตัวบางและวกเข้าไปยังเนื้อนวลใต้เสื้อ ก่อนที่มือข้างเดิมจะไล้วนมายังด้านหน้าลูบไล้ผ่านทรวงอกอวบอิ่มอย่างช้าๆ ส่วนมืออีกข้างก็เริ่มไล้ลงบนสะโพกนวลเนียน หญิงสาวในอ้อมแขนของเขาเริ่มหายใจติดขัดกวินผลักร่างของเธอให้นอนลงบนโซฟาในห้องรับแขกและแนบร่างตามลงไป เขาแนบริมฝีปากลงบนริมฝีปากบางจากนั้นบทรักร้อนแรงก็เริ่มต้นขึ้น โดยที่หญิงสาวเองก็ตอบสนองเป็นอย่างดีทุกอย่างดำเนินไปอย่างเร่าร้อนรุนแรง จนทั้งคู่ถึงจุดหมายปลายทางพร้อมกัน กวินซบหน้าลงบนซอกคอของหญิงสาวอย่างเหนื่อยอ่อนก่อนที่จะลุกขึ้นไปอาบน้ำแต่งตัวเตรียมกลับไปนอนที่บ้านเขารอจนหญิงสาวอาบน้ำแต่งตัวออกมาชายหนุ่มส่งเช็คให้เธอเป็นค่าตอบแทนสำหรับความสุขที่เธอมอบให้เขาหญิงสาวทำหน้างงอย่างไม่เข้าใจ กวินหยิบเช็คที่เขาเตรียมไว้ใส่ในมือของเธอ อีกทั้งยังบอกยุติความสัมพันธ์เพียงชั่วข้ามคืนหญิงสาวมองดูตัวเลขหนึ่งแสนบาท เขาจ่ายค่าตัวเธอแพงขนาดนี้เลยเหรอถ้าไม่เอาก็โง่เต็มที หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไปพร้อมกับความสัมพันธ์ที่จบลงอย่างง่ายดาย ความสนุกของ อี พี นี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับ อี พี หน้าถ้าอยากรู้ว่าสาวตะวันของเราจะมีปฏิกิริยาอย่างไรเมื่อรับรู้ถึงเงื่อนไขของปิยพัฒน์คลิปหน้ามีคำตอบค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เคยกดติดตามก็ฝากกดติดตามช่อง Love Novel Channel by Nuch และกดกระดิ่งกันด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นุชด้วยนะสำหรับวันนี้นุชคงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ